หมูสามชั้นย่างนะคะ เป็นอะไรที่แบบเยียวยาได้ทุกสิ่งจริงๆ ชอเกียว ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Dao นะคะอ่างงกันเลยว่าทำไมวันนี้แต่งตัวแบบนี้ นี่ วันนี้นะคะเรามีธีมของเราค่ะ วันนี้ Dao จะมาพูดถึง ข้อมูลเกี่ยวกับเกาหลีค่ะ นอกจากเกาหลีที่เรารู้จักอย่างเช่นพวกซีรีส์เพลงไอดอลดาราแล้วนะคะ เครื่องสำอางอะยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาหลีแล้วอะพลาดไม่ได้เลย ก็คืออาหารการกินค่ะ เวลาไปเกาหลีนะคะ เรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการกินจริงๆค่ะ เพราะอาหารเกาหลีเป็นอะไรที่แบบฟินมากอะไปกินทีแล้วแบบฉันอยากกลับไปกินอีกอะไรขนาดนี้เลยนะจ๊ะ มาค่ะ มาดูกันว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างที่ Dao จะมานำเสนอให้เพื่อนๆ เมนูแรกนะคะ จะเรียกว่าเป็นเมนูโปรดของ Dao เลยก็ว่าได้ เรียกว่าหมูสามชั้นย่างค่ะ หรือซัมกับซัลหมูสามชั้นย่างนะคะ เป็นอะไรที่แบบเยียวยาได้ทุกสิ่งจริงๆ ก็คือเวลาเสียงมันหมูมันนาบลงไปกับกระทะที่ดังแบบซูซูแล้วแบบ ฉันหายเหนื่อยกับทั้งวันที่ฉันเจอมาอะไรแบบนี้เลย แล้วเครื่องเคียงนะคะ บางร้านเขาให้มาเยอะมาก คือการกินหมูสามชั้นที่เรากินนะคะ ก็จะมีผักใช่ไหม มีใบงา เอาหมูสามชั้นวาง แล้วก็เอาข้าว เอากิมจิ พริกกระเทียม ซอสซัมจัง ห่อผัก แล้วก็เอาเข้าปาก ฟินมากค่ะ เมนูต่อไปนะคะ Dao ขอแนะนำ จาจังมยอนค่ะ จาจังมยอน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตามซีรีส์แล้วเนาะ พระเอกนางเอกตัวละครต่างๆ ก็โซยจา แบบอร่อยอร่อย บะหมี่ในซอสดำของเราก็จะมีรสชาติแบบหวานๆมันๆนิดนึง กินแล้วแบบกินเพลินนะคะ เพราะเขาเพราะไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะ เพราะว่าเขาอะจะมีเครื่องเคียงเป็นหัวไชเท้าดองสีเหลืองๆมากินด้วย ก็คือกินคู่กันไปจ้ะไม่ต้องกลัวเลี่ยนเลยจ้ะ เมนูต่อมานะคะ เราขอแนะนำเป็นต๊อกโป๊กกี เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นมาแล้ว ก็คือต๊อกโป๊กกีเนี่ยคิดว่าเป็นเมนูที่คนไทยอ่ะน่าจะคุ้นเคยที่สุดแล้ว มันจะเป็นแป้ง แป้งต๊อก เป็นแท่งๆสีขาวๆใช่ไหม ในน้ำซอสโกชูจังสีแดงๆหน่อย แล้วก็จะมีการใส่ออมุกหรือว่าปลาเส้นอยู่ในนั้น บางร้านเขาก็จะใส่ชีสไปด้วยเป็นแบบต๊อกโป๊กกีชีสอะไรอย่างนี้ สำหรับใครที่ชอบเมนูที่แบบรสชาติเผ็ดหน่อย เผ็ดอมหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะถูกใจต๊อกโป๊กกีนะคะ ต่อไปค่ะ อีกเมนูนึงนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตเหมือนกัน เมนูยอดฮิตของเกาหลีเลยก็ว่าได้ ก็คือไก่ทอดจ้า หรือเรียกว่าชิคิน ชิคิน ก็คือโดยปกติเนี่ยเวลาเราเดินไปเกาหลีอะเนาะ เห็นคนกินไก่ทอดแบบ เออมันจะต่างจากไทยยังไงไก่ทอด พอไปชิมเท่านั้นแหละ อือหือ แบบนี่สินะ เมืองแห่งไก่ทอด ประเทศแห่งไก่ทอด มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วคนเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบกินไก่ทอดกับเบียร์ ซึ่งเราสามารถพูดได้ว่าชีแม็ก ชีแม็ก ก็คือชิคินไก่ทอด แม็กจูเบียร์ เขาก็จะกินด้วยกันจ้า เมนูต่อมานะคะ เมนูสุดท้ายค่ะ เป็นเมนูที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกันนะ Dao ว่า หรืออาจจะรู้จักกันแล้วแหละ เรียกว่าจุกุมิ จุกุมิ จุกุมิเนี่ยเป็นเมนูที่ใช้ปลาหมึกอะค่ะ ปลาหมึกหนวดๆอะเอาไปผัดผัดผัดในกระทะร้อนๆกับซอสเผ็ดๆหน่อย ผัดคุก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 แล้วระหว่างนั้นเราก็กินได้นะ แล้วก็จะมีหมูสามชั้นด้วย ก็จะมีเครื่องเคียงอื่นๆที่เราสามารถเลือกได้ ก็คือ แล้วก็กินกับผักกับอะไรไป พอซอสมันเริ่มงวดอะค่ะ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะเอา โอ๊ยกลืนน้ำลายอะอยากกิน เขาก็จะเอาข้าวอ่ะมาผัดให้กับซอส แล้วก็เอาไข่กุ้งลง แล้วก็เอาสาหร่ายลง แล้วก็แบบแผ่ข้าวเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็จะได้ยินเสียงจี่ข้าวแบบ เสียงข้าวมันโดนกับซอสกับกระทะ อ๋อ แล้วก็เราก็สามารถกินข้าวที่อยู่ในกระทะได้เลย ก็จะมีความแบบเผ็ดเผ็ดของซอส ข้าวหนึบหนับแตกหนุบหนับของไข่กุ้งอะไรแบบนี้ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเมนูที่ Dao มาแนะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปเกาหลี หรือเคยไปมาแล้วแล้วนึกถึงอาหารเกาหลี Dao ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ หรือมายั่วน้ำลายเพื่อนๆนั่นเอง นอกจากอาหารแล้วนะคะ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเราไปเกาหลี และจะทำให้เรื่องกินของเราเป็นเรื่องยากเลยก็คือการสื่อสาร เราจะสื่อสารยังไงให้เขาเข้าใจว่าเราต้องการอะไร สิ่งที่เราอยากจะบอกเขาคืออะไร วันนี้ค่ะ Dao จะมาสอนประโยคง่ายๆ ให้เพื่อนเพื่อนๆใช้ในร้านอาหารนะคะทำให้เรื่องกินที่เป็นเรื่องใหญ่ของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวค่ะ มีคำอะไรบ้างไปดูกันเลย คำแรกนะคะสำหรับเวลาเพื่อนๆไปถึงร้านอาหารเนี่ยพนักงานนะคะเขาก็จะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมากันกี่คนค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตอบเขากลับไปนะคะ ด้วยประโยคที่ว่าสมมุติว่าเพื่อนๆมากันสามคนนะคะ ก็คือ 세 명이에요 세 명이에요 หลังจากนั้นค่ะพอเพื่อนๆเดินเข้าไปจากในร้านแล้วนะคะ ต้องการจะดูเมนูค่ะ สามารถขอเขาโดยพูดว่า 메뉴 좀 주세요 메뉴 좀 주세요 แปลว่าขอดูเมนูหน่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะพอเราอยากสั่งอาหารค่ะ เราสามารถเรียกพนักงานด้วยคำว่า 저기요 저기요 แปลว่าคุณคะหรือแบบภาษาอังกฤษก็แบบ excuse me อะไรประมาณนี้ 주문할게요 주문할게요 แปลว่าฉันพร้อมที่จะสั่งอาหารแล้วจ้า พอเราได้อาหารเสร็จสรรพแล้วนะคะ พอทานไปเพื่อนๆ อยากจะขออะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะทานน้ำเพิ่ม แบบ in case เขาไม่ได้ให้น้ำมานะคะ เพื่อนๆสามารถขอเขาโดยพูดว่า 물 좀 주세요 물 좀 주세요 물 แปลว่าน้ำ 주세요 แปลว่า please หลังจากเพื่อนๆกินอิ่มแล้วนะคะ อยากจะเข้าห้องน้ำหรืออยากจะล้างมือนะคะ เพื่อนๆสามารถสอบถามพนักงานได้นะคะ ว่าที่ร้านของเขาอ่ะมีห้องน้ำไหม ซึ่งสามารถพูดได้โดยว่า 화장실 어디 있어요 화장실 어디 있어요 แปลว่าที่ร้านมีห้องน้ำไหมคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากต้องการเช็คบิลใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถเรียกพนักงานมาคิดเงินที่โต๊ะก็ได้ หรือเพื่อนๆสามารถไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะสอนการขอเรียกเช็คบิลที่โต๊ะนะคะ ก็คือ 계산해 주세요 계산해 주세요 คิดเงินด้วยจ้า หลังจากนั้นค่ะหากเพื่อนๆมากันหลายคนนะคะ และอยากจะจ่ายเงินแบบคิดแยก จ่ายเป็นรายคนอะไรประมาณนี้ให้เขาหารไปเลย เพื่อนๆสามารถพูดได้เหมือนกันนะคะ โดยสามารถพูดได้ว่า 따로따로 계산해 주세요 따로따로 계산해 주세요 แปลว่าคิดเงินแยกให้หน่อยนะจ๊ะ โดยทั่วไปนะคะ คนเกาหลีเนี่ยเวลาพนักงานเขาจะมาเสิร์ฟอาหารนะคะ เขาก็จะพูดกับเราด้วยประโยคที่ว่า 맛있게 드세요 맛있게 드세요 ก็คือทานให้อร่อยนะคะ ทานให้อร่อยนะครับ ซึ่งเราสามารถตอบตอบกลับเขาไปได้นะคะ ด้วยประโยคว่า 잘 먹겠습니다 잘 먹겠습니다 ก็คือฉันจะทานให้อร่อยค่ะ ฉันจะทานให้อร่อยครับ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นการตอบแบบน่ารักน่ารักให้เขาได้ประทับใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ดาวก็ได้เอาอาหารเกาหลีมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีภาษาเกาหลีเล็กๆ น้อยๆที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันมาฝากนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะใครอยากอยากจะให้ดาวทำอะไรนะคะ คอมเมนต์แนะนำกันมาข้างล่างได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย